สวัสดีค่ะเด็กๆ เรายังเรียนรู้อยู่ในหน่วยบ้านแสนสุขค่ะ และในวันนี้เราจะเรียนเรื่องห้องต่างๆภายในบ้าน ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ ห้องต่างๆภายในบ้านนั้น เรามาฟังเพลงกันก่อนนะคะว่าเขาเอ่ยถึงห้องอะไรกันบ้าง
บ้านของเราน่าอยู่ กวาดถูดูแลให้ดี ห้องน้ำห้องนอนเราก็มี ห้องครัวสวยดีไว้ทำอาหาร วันนี้มาเรียนรู้คำศัพท์ ให้ช่วยกันคิดห้องต่างๆในบ้านฉัน ว่ามีห้องอะไร ที่สำคัญ แล้วช่วยกันพูดฟังและอ่านเขียน Kitchen Bathroom Bedroom Kitchen คือห้องครัว Bathroom คือห้องน้ำ Bedroom คือห้องนอน ทั้งหมดนี้คือห้องต่างๆในบ้านฉัน
เรามาทบทวนกันนะคะเด็กๆ ห้องนอนใช้สำหรับนอนพักผ่อนในเวลากลางวันหรือกลางคืนก็ได้นะคะ ซึ่งในห้องนอนประกอบไปด้วยเตียงนอน ที่นอน ผ้าห่ม หมอน หรือบางครั้งที่บ้านของนักเรียนอาจจะมีแอร์หรือพัดลม เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการนอนก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เป็นห้องรับแขกค่ะ ห้องนี้ใช้สำหรับพักผ่อนสำหรับคนในครอบครัวของเรา หรือแขกที่มาหาคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ ซึ่งในห้องรับแขกนี้ประกอบไปด้วยโซฟา ทีวี หมอนอิง ไว้ดูหนังฟังเพลง หรือพูดคุยธุระของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะเด็กๆ ต่อไปห้องครัวนะคะ ซึ่งห้องนี้ใช้ประกอบอาหาร ซึ่งคุณแม่จะเป็นคนใช้มากกว่านะคะเด็กๆ ซึ่งในห้องนี้ประกอบไปด้วย เตา กระทะ จาน ชาม มีด ซึ่งเด็กๆสามารถเข้าไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำได้นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังอันตรายด้วยนะคะเด็กๆ กิจกรรมท้ายบทเรียนในวันนี้นะคะ ชิ้นที่หนึ่ง ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพกับบัตรคำที่สัมพันธ์กันของห้องต่างๆ ชิ้นที่สอง ทำคณิตศาสตร์ หน้าที่เก้านะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆทำแล้วอย่าลืมส่งรูปมาให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะ